สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับ Top 5 ไทยลีก อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกของเรา นับเป็นลีกที่อุดมไปด้วยนักฟุตบอลฝีเท้าคุณภาพจากทั่วทุกมุมโลก EP นี้เราจะไปดูกันครับว่า 5 ชาติที่มีนักฟุตบอล มาค้าแข้งอย่างโตโยต้าไทยลีกซีซั่น 2020 ของเรา จะมาจากประเทศอะไรมากที่สุดครับ อันดับที่ 5 ได้แก่ประเทศสิงคโปร์ ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรา ที่มีนักฟุตบอลค้าแข้งอยู่ในลีก 5 รายด้วยกัน โดยช้างขาวเจ้าเกาะตราด FC คือทีมที่มีแข้งเดอะไลออนค้าแข้งอยู่มากที่สุดถึง 2 ราย นั่นก็คืออิสวานมาบูตและอาฟิกยูนอตส่วนอีก 3 รายนั้น ได้แก่ซูฟามีอาริฟิน มิดฟิลด์จากสุพรรณบุรี FC ไบฮักกี้ไคซาน ปราการหลังจอมเก่าที่เล่นให้กับพีทีประจวบ FC รวมถึงชื่อที่น่าจะคุ้นหูกันที่สุดก็คืออิลฟานฟันดี้ผู้เล่นสารพัดประโยชน์ของบีจีปทุมยูไนเต็ดนั่นเองครับ อันดับที่ 4 ได้แก่แข้งจากแดนอาทิตย์อุทัย ประเทศญี่ปุ่น ที่ลัดฟ้ามาค้าแข้งที่บ้านเรา 6 รายด้วยกันครับ ปีนี้มีทั้งแข้งหน้าใหม่อย่างทัศยะซาคาอิ และยูโตะโอโนะสองแข้งจาก J2 ที่ย้ายมาตามคำชักชวนของมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชของสมุทรปราการซิตี้ รวมถึงผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในไทยลีกฤดูกาลก่อนๆมาแล้ว อย่างริวทาโร่คารุเบะที่ปีนี้เล่นให้กับสุพรรณบุรี FC ฮาจิเมะโฮโซไกกองกลางตัวเก่งจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยุกิบัมบะจาก BG ปทุมยูไนเต็ด รวมถึงการ return กลับมาค้าแข้งที่ไทยอีกครั้งของคาซุโตะคุชิดะ มิดฟิลด์ที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับทีมฉลามชลเมื่อปี 2011 ถึง 2015 ขยับจากแดนประดิบไปไม่ใกล้ไม่ไกล กับดินแดนโสมขาว เกาหลีใต้ ที่มีนักเตะมาลุยไทยลีกของเราถึง 10 รายด้วยกัน โดยส่วนใหญ่แล้ว ทีมในไทยลีกจะเลือกใช้บริการนักเตะในตำแหน่งกองกลางของชาติพลังโสม ไม่ว่าจะเป็นสไตล์คลาสสิกอย่างโกซุนกีจากการท่าเรือ FC สไตล์พึ่งงานอย่างอียองแรจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด จุงเมียงโอ จากสุโขทัย FC รวมถึงแข้งรายใหม่ของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ชื่อชั้นไม่ธรรมดาอย่างจองแจยองอีกด้วย นี่ยังไม่นับศูนย์หน้าอย่างคังซูอิลที่ปีนี้ย้ายไปเล่นให้กับตราด FC ที่สร้างผลงานในไทยลีกได้ไม่ธรรมดา นับเป็นอีกหนึ่งชาติที่มีอิทธิพลในโตโยต้าไทยลีกของเราอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 2 เป็นชาติในอาเซียนอีกหนึ่งชาตินั่นเอง ได้แก่ประเทศฟิลิปปินส์ หลังจากโตโยต้าไทยลีกของเราได้ผุดไอเดียโควต้านักฟุตบอลอาเซียนขึ้นทำให้นักฟุตบอลจากประเทศฟิลิปปินส์หลั่งไหลมาค้าแข้งกันถึง 12 รายด้วยกัน โดยแข้งดีอัสคาวซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นลูกครึ่ง ได้กระจายไปเล่นกับทีมโตโยต้าไทยลีก 2020 ถึง 10 ทีมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งยุโรป อย่างมาร์ตินสตูโบของการท่าเรือ FC เควิน อินเกรโซของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทั้งสองคนมีเชื้อสายเยอรมัน ปาตินโย หัวหอกจากราชบุรีมิตรผล FC ที่มีสายเลือดสเปน ไมเคิล ฟาวเคสการ์ดจอมหนึบจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่มีเชื้อสายเดนมาร์ก รวมไปถึงแข้งชื่อดังรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเอียนแรมซี่จากสุโขทัย FC หรือไดซุเกะซาโตะจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่มีเชื้อสายออสเตรเลียและญี่ปุ่นอยู่เช่นกัน และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 กับชาติที่มีนักฟุตบอลมาค้าแข้งในโตโยต้าไทยลีก 2020 มากที่สุด ไม่ต้องเป็นที่สงสัยกันมากนัก นั่นก็คือประเทศบราซิลนั่นเองครับ โดยลีกสูงสุดของเราปีนี้มีดาวเตะแซมบ้าลัดฟ้ามาค้าแข้งถึง 29 รายด้วยกัน และก็ไม่น่าแปลกใจอีกเช่นกันครับ ที่ทีมในโตโยต้าไทยลีก 2020 จะเลือกใช้บริการนักฟุตบอลเมืองกาแฟ ในตำแหน่งแนวรุกมากที่สุดถึง 20 รายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสไตล์กระชากลากเลื้อยแซมบ้าขนาดแท้ อย่างวันเดอร์ลุยส์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ด วิลเลียมเอลิเกจากพีทีประจวบ FC หรือว่าแนวบึกบึนพักบอลอย่างเดนิสมูริโลของนครราชสีมามาด้า FC บิลโรซิมาจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด หรือสไตล์โป้งปิดบัญชีอย่างเดแลของ SCG เมืองทองยูไนเต็ด อิฟสันเมโลจากสุโขทัย FC ซึ่งนักเตะบราซิลเหล่านี้ก็พร้อมเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมให้แก่ทีมที่คว้าตัวไปใช้ครับ และนี่ก็คือ 5 ประเทศที่ทีมในโตโยต้าไทยลีก 2020 นี้ เลือกใช้บริการนักเตะมากที่สุดครับ รักใครชอบใครหรือเชียร์ทีมไหน อดใจรออีกสักนิดนะครับ แล้วพบกันเร็วๆนี้